น้ำไหลไปที่เขื่อนนะครับ ตอดตอดนั้นน่ะตอดตอดตอด นั่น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 โอ้ย สายโตสาย้โต
โอ ไซส์ใหญ่
เออ
สวัสดีค่ะพบกับปันปันในช่องป่าเขาเราธรรมชาตินะคะ วันนี้ปันปันจะมาตกปลาคันไม้ไผ่นะคะ แต่ว่าวันนี้ปันไม่ได้มาตกปลานิลเนาะปันจะมาตกปลานี่เลย นี่ ปลาที่บ้านจะเรียกปลาเขานะคะ ปลาเขาแต่ปลาอะไรไม่รู้ปันก็ไม่แน่ใจนะคะ ถ้าใครรู้ก็บอกปันทีนะคะ นี่
แต่กล้องก็ไม่แน่ใจ
แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ปลาตะเพียน แต่ที่บ้านจะเรียกปลาขาว
แต่กล้องก็คิดว่าน่าใช่ปลาตะโกกหรือเปล่าแต่กล้องก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
มา เนื่องจากว่าฝนตกหลายรอบแล้วนะคะ น้ำมันไหลใช่ไหมปันก็เลยมาลองตกปลา นั่นแหละเนี่ยอย่างที่เห็นนี่แหละปลากินดีมาก ดึงไม่ทันเลยค่ะ
จม
ยะ
จม <laughs> จมดิ
อุ้ยโดนโดนโดน
มาแล้วครับมาแล้ว
นี่ไซส์ไม่ใหญ่มากนะคะ
เราไม่รู้จักชื่อแต่แถวบ้านเรียกปลาขาวแล้วกัน
ปลาขาว
หรือถ้าท่านผู้ชมรู้ก็บอกได้ครับผมก็ไม่แน่ใจว่าใช่ปลาตะโกกหรือเปล่า
แต่ละพื้นที่เรียกไม่เหมือนกัน
ใช่แต่ละพื้นที่เรียกไม่เหมือนกัน เดี๋ยวมารอชมกันครับ ตอดตอดนั้นน่ะตอดตอดตอด นั่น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 โอ้ย สายโตสาย้โต
โอ ไซส์ใหญ่
เออ อุ้ยสายสวย
นี่ เหมือนปลาอะไรนะ ปลา อะไรนะปลาจำไม่ได้อยู่ในหัว
ตัวไซส์สวยเออตัวนี้ตัวใหญ่ตะโกกตัวใหญ่
ไซส์ใหญ่อ่ะ
ไม่รู้นะครับเพราะผมเรียกถูกเปล่าแต่ผมจะเรียกว่าเป็นตะโกกแล้วกัน
ปลาปลอดอะรู้จักปลาปลอดไหม มีไหมปลาปลอดอะ
มีชื่อหรือมั้ง
มีชื่อ
แต่สงสัยเราต้องไปหาพจนานุกรมปลาแล้ว
<laughs>
ไปศึกษาเรื่องชนิดปลาก่อน โอ้ลงปุ๊บต่อปั๊บเลย
อุ้ยโดน
นั่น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 มาแล้ว
สายใหญ่ สนุกมากเลย
สนุกสนุก
<laughs>
เจออย่างนี้สนุก เราไม่ต้องรอนานเลยนะครับ คือลงเหยื่อปุ๊บ มันก็ตอดเลยอ่ะ
คือมันเยอะมาก
เนี่ยมันฮุบมันฮุบเออ
ดู เต็มเลย
จมแล้วอ่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยมาแล้วมาแล้ว
โอ้โอ้ โอ้โห มายังไวเลย
จมปุ๊บกัดปั๊บ เอ้ยไม่ใช่จมปุ๊บดึงปั๊บ สนุกปันๆล่ะครับวันนี้ คันเดียวก็พอ
หลายคันไม่ทันปลากินดี
หลายคันไม่ทันเลยใช้คันเดียวพอ
ดูไว้นะ
จ้าจ้าจ้าดูมา <laughs> อ้าวเฟี้ยงไปละเดี๋ยวรอดูเลย
อ้าว เนี่ย <laughs> อุ้ย
เห็นไหมเอาไม่มาแล้วมาแล้วนั่น
นั่นไง
แป๊บเดียว
อุ้ยไซส์สวย
ชอบชอบชอบ อ๋อยังโดนนะ ตายแล้วตายแล้ววันนี้
วัน นี้ปันก็มากับตากล้องสองคนนะคะ ไม่มีใครมาด้วยเลย
ป้าไม่กล้ามา กลัวฝนตก
แต่ก็ฝนจะตกแล้วคือมีแล้วอ่ะปันตกปลา
ใช่ดูครับท่านผู้ชมครับมืดอีกแล้วตกทุกวันเลยครับวันนี้ที่นี่
<laughs>
สนุกครับสนุก อ๋อต่อแล้วต่อแล้ว มาแล้ว
ใช้เบ็ดสองคันไม่ทันนะคะโอ้คุณ ต้องใช้
ใช้สองคันใช้คันเดียวเนาะ
คันเดียว
สองคันไม่ทันจริงๆครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ลองแล้วครับ พอลองแล้วก็ไม่ได้ทั้งคู่เลยครับ เลยใช้คันเดียวพอ
เลี้ยงเบ็ด
ปลาเข้าดีมาก เดี๋ยวก็มาละ
ดูนะยุงหรือเปล่า อ่ะ
ต่อแล้วต่อเห็นไหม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  โอ้ยหลุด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  มีฮุบด้วย มาอยู่ใกล้ๆกินเลย
จริงๆแล้วก็ มีคนมาตกปลานะคะแต่ปันไม่รู้ว่าน้ำมันขึ้นละกี่วันแล้วเพราะช่วงเนี้ยฝนตกทุกวันใช่ไหมปันก็เลยไม่รู้ว่าน้ำมันมาตอนไหนแล้ว เมื่อเช้าว่าปันมามีคนบอกว่าเขาเวียงแหหรือว่าเขาตกปลา
เขาลงแหเขาเวียงแหตอนน้ำมาใหม่ๆ ได้กันเยอะเลยใช่ไหม
ใช่ ถามว่าปลาอะไรก็เป็นปลาเข่านี่แหละค่ะปลานิลน่าจะไม่ขึ้นมาหรอหรือว่าไม่ทำปลาตัวเล็กก็ไม่แน่ใจนะคะ
ปลาตัวเล็กขึ้นก่อน
จนตอนเนี้ยพวกหาปลาเสร็จแล้วแล้วปันก็เพิ่งจะมา
เรามักจะเป็นคนกลุ่มที่รู้ที่หลังเสมอ เราจะมาช้าตลอดเวลา ไม่ค่อยทันเลย
มาช้าดีกว่าไม่มา
ใช่มาช้าดีกว่าไม่มา โอ้โหดึงแรงไป ตอดแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนมันตอดแล้วเลย ใช่ไหมโอ้
โดนว้ายโอ้สู้
ย อุ้ย มันตอดจริงๆด้วยมันแอบอมน่ะ
ปันรู้สึกว่าเหมือนน้ำจะไหลน้ำขุ่นเลย
เหมือนน้ำกำลังจะมาเนาะ ฝนตกจากด้านบนแน่เลย
เพราะว่าข้าง ใช่ ไซส์ก็ไม่ใหญ่แต่ว่าสนุกมาก
ขอให้ได้ดึงก็สนุก เงียบ
ไม่โดนจุดมันเหรอ
เอาใหม่ดิขึ้นลงใหม่
เนี่ยแถวเนี้ยนะ
โอ้นั่นก็ติดตะลิงเกินไปไหม เงียบ ต่อแล้วต่อแล้วต่อแล้ว โอ้สู้ดึงไปเลย
เว้ย
โอ้
<laughs> ไปแล้ว
ไม่ทัน
ไม่ทัน เอาวันนี้ดีกว่า
ใส่สวิงไว้ก่อนง่ายๆดี
มีซองด้วย
ตกใจนะว่าฝนตกป่าฮุบนี่เอง
ที่ไหน
เนี่ยฝนปะนึกว่าฝนตก ป่ามันฮุบ
โหปลาขึ้นเยอะมาก
นั่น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  เป็นไง ไหนได้กี่ตัวแล้ว
แต่ได้2ตัว
ดูครับท่านผู้ชมโอ้โหแป๊บเดียวเนี่ย
แป๊บเดียวได้เยอะแล้ว
โอ้โห
แต่ว่าไซส์เดียวกันหมดเลยนะ
ใช่ ใช้เดียวกันไม่พอชนิดเดียวกันหมดเลยด้วย
โอ้
ใช่ปะโอ้ยโอ้โหโอ้โหอะไรขนาดนี้ ตัวแค่นี้แหละนะ
แต่แค่นี้แหละ
เออดึงซะ
โหตอนนี้ทั้งร้อนทั้งฝนก็จะมา
ต่อแล้วต่อแล้วต่อแล้ว นั่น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 เห็นไหม
กินไวมากโยนปุ๊บกินปั๊บโอ้โห สนุกมากเลย
สนุกจังเลย เดี๋ยวรอดูนะครับท่านผู้ชม ลงไปละ ใช้เวลานานไหมกว่าจะตอด ลงไปแล้ว2คัน คันไหนจะเริ่มก่อน อ้าวคันนี้คันนี้อ้าว มาทีหลังไวกว่า เป็นไง มาช้าแต่ชัวร์
โอ้ปันนึกได้แล้วเขาเรียกปลากระบอกเหรอ ไม่
ปลากระบอกตัวจะลาย
เออใช่ไงแต่ว่าปันที่ปันบอกว่าทำไมปันถึงนึกไม่ออก
อ๋อ
แต่ว่าเออชื่อนี้นี่เอง
ชื่อนี้แต่ไม่ใช่ปลาชนิดนี้
ใช่ปลาที่อยู่ในหัวคือปลากระบอกใช่ไหม ปลากระหลอด <laughs> ตัวปลาอย่างเดียวแต่ไม่รู้จักชื่อปลานะคะ เอา
ดูดิฮุบใหญ่เลย
อืม
ตอนแล้วดึงแล้ว
ไม่ทัน
สองคันเป็นไงอ่ะคันนี้ก็ดึง
โอ้ไม่ทัน
สองคันเป็นยังไงครับ
พอสองคันเราไม่ได้ตัวไงบอกเราให้ใช้คันเดียว
สองคันแล้วไม่ทันเลย
ไม่ทันไม่พอไม่ได้ตัวเลย
คันนู้นต่อใช่ไหม
ไม่รู้สิ
โอ้ยอู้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 ปลาไหลปลาไหลโอ้โห
โอ้โห
ตัวนี้ตัวใหญ่
โอ้โห ทุกคนปลาได้ตัวใหญ่
โอ้
อันนี้มันก็ชนิดกับเมื่อกี้ใช่ไหมเนี่ย
น่าจะชนิดเดียวกันแหละโอ้แต่ตัวใหญ่เนาะ โอ้จับดีๆจับดีๆ
นี่
นานๆเข้าทีโอ้ยจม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 มาอีกตัวหนึ่งแล้ว
อ๋อ มันมีไซส์ใหญ่แต่มันไม่กินเบ็ด โอ้วิทย์ไม่แบบไม่ทันเลยอะ
วิทย์ไม่ทันเลยโอ้โหขนาดนั้นเลยนะ เข้าดีจ้า รีบแล้วปันปันรีบแล้ว ตอดใช่ปะ มันตอดเลย ตอดดิเออโอ้โหมันตอด คราวนี้ก็ตอด นี่ไว้ซ้ายขวาห่างกันมากระวังมือลูกตานะ ดู เล่นซ้ายขวาระวังกลับไปคอเคล็ดนะ เอาไว้ห่างตาเกิน จมเป็นดึง
สนุกมาก
จมเป็นดึง
โอ้ปะ
เฮ้ยขนุนต่อนะ เอ้าโดนด้วย โอ้ปันปันไม่พูดไม่จาแล้วนะครับ นี่ดูผลงานอย่างเดียว ไม่ขอพูดก็จะขอโชว์ผลงานนะครับ เอาต่อแล้วต่อแล้ว
ใช่ไหม
เมื่อกี้มันตึ๊บตึ๊บ มาอยู่สองคันกันไปเลย เช่เห็นคันใหญ่มันกระตุกก่อนอ่ะ
แต่ว่ามันเงียบไง
ใช่แล้วมันก็เงียบไปแล้วอ่ะ
แล้วนี่ก็คือปลาที่ปันตกได้นะคะเป็นไงคะเยอะเลยนะคะเนี่ยปันยังตกปลาไม่อิ่มเลยแต่ว่าฝนตกปันต้องกลับบ้านแล้วนะคะเนี่ย ใครรู้ว่าเป็นปลาอะไรก็คอมเมนต์บอกปันได้นะคะปันจะอ่านคอมเมนต์ ส่วนสำหรับคลิปนี้ปันต้องลากลับบ้านแล้วนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปันด้วยนะและอย่าลืมฝากไปกดติดตามแฟนเพจให้ปันปันด้วยนะช่องป่าเขาเราธรรมชาติค่ะสำหรับวันนี้ปันลากลับบ้านก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ